ก็ไม่รู้
เราไม่ใส่
รู้
ใช่
วิดีโอไม่เกี่ยววิดีโอส่วนตัว
อยู่ในที่เก็บภาพอยู่ในคลัง
โอ้ตามมาไม่รู้กี่คนเดียวต่างร้องไห้ต่างรำ
นะอ๋อเหรอ
ดีใจดีใจเขาดีใจหมดเลยผมบอกว่าอาจารย์จะกินอาหารไม่ช่วงเที่ยงนี่จะไปเอาอาหารมาแล้ว
เราไม่ครับ
มีมูซาบอกว่า
พอดีมูซาพาเท้าพาไปทานแล้ว
มูซาพาไปแล้วเมื่อกี้
ยาซีน
ถ่ายวิดีโอไว้
วันนี้ก็มีพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับพระอาจารย์นะครับของเราซึ่งแกก็
ผมใส่เองครับตัวมั่มให้แกกล่าวชาดะดีวะ
เดี๋ยวอาจารย์นั่งตรงกลางก็ได้มูซานั่ง
บางซีนในท่านนะเจ้าภาพ หนังแก่ๆเลย มาเป็นแขกบ้านบางยาซีนครับ อาจารย์สาโท
ประภาโส
ประภาสงฆ์ ประภาโส จากจังหวัดอุทัยธานี ประจำวัดอยู่ที่วัดไหนอาจารย์
อ่างไว้ดง สำนักสงฆ์อ่างไว้ดง
สำนักสงฆ์อ่างพิรงในฐานะเจ้าอาวาสนะครับโอเคเจ้าอาวาสเลย
ผู้นำนะครับ
ผู้นำครับผู้นำครับ ดูหน้าชัดๆครับอาจารย์จะเข้ารับอิสลาม
ต้อนรับพระอาจารย์นะครับที่ วันนี้
อาจารย์อยู่นอนสงสัยคิดถึงพระเจ้าแน่นอนเลย
วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้
แล้วก็ติดต่อกับบางยาซีนก็เป็นเวลาหลายเดือนแล้วครับกี่เดือนของที่
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าทางโทรศัพท์คุยกันเกือบทุกวัน นี่ก็เป็นพระที่อาสาสมัครมาอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้รับอิสลามมาทำหน้าที่เป็นผู้ทำการเผาศพที่วัดบ้านแหลมที่สำนักสงฆ์บ้านแหลมนก นี่เป็นรับอิสลามชื่อว่ามูซา หน้ารอจะได้ไหม
ส่วนพระอาจารย์ชื่ออิสลามชื่ออะไร
อบูบากัรว่าบังซีนบอกว่าจะให้ชื่ออบูบากัร พี่น้องมาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับสับบุรุษที่มัสยิดบ้านแหลมนกครับ
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย บังลอก
บางโลกก็รับอิสลามมา10 กว่าปีแล้วนี่กรรมการมัสยิดนี่เมาลานาครับตำแหน่งใหญ่กว่าอิหมัมแล้วว่าเขาเป็นพ่อตาตัวอิหมัมอีกที
ครับผม
นี่เจ้าบ้านครับเจ้าบ้าน ซัม กาซียะครับ เจ้าบ้านเมียของบังยาซีนสวยดูตานอายุ60แล้วยังสวยเลยนะครับ
เดี๋ยว
เอากล่าวกะลิมอเลยทีนี้ผมจะอัดคลิป
จับมือเลย
ก็ให้อาจารย์ เข้ารับอิสลามนะครับการเข้ารับอิสลามนั้น ต้องกล่าวคำปฏิญาณตน กล่าวคำปฏิญาณตนให้เรากล่าวภาษาอาหรับเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับ พร้อมหรือยังครับ ว่าการรับอิสลามนั้นผม ไม่ได้บังคับนะครับเขารับอิสลามด้วยจิตศรัทธาจริงๆครับ ขอให้เขารับอิสลามทั้งกายวาจาใจ กายนี้หมายถึงเราพร้อม วาจาแล้วก็ เป็นเสียงออกมา
เปล่งออกมา
นะครับใจเหมือนใจรับ
ใจรับ
เข้าทั้งกายวาจาและก็ใจนะครับ เดี๋ยวว่าตามผมนะครับ อัชฮะดู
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 อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูลุลลอฮ์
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 ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ที่แท้จริง
ที่แท้จริง
เว้นแต่อัลลอฮ์
เว้นแต่อัลลอฮ์
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
มุฮัมมัด
มุฮัมมัด
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์
แค่นั้นจบท่านได้รับอิสลามนะอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร
อัลลอฮุ
อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ครับอัลลอฮ์ตะอาลายิ่งใหญ่อัลลอฮ์เกรียงไกร
ไม่ใช่มาสลามเลยพี่น้อง
ท่านศาสดามุฮัมมัดบอกว่า ยาอายุฮันนาสกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ โอ้มนุษย์ชาติเอ๋ยจงกล่าวกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และท่านจะประสบกับความสำเร็จ ท่านสำเร็จแล้ววันนี้หลังจากนี้ชีวิตท่านได้อยู่บนสวรรค์แน่นอนอามีน
อามีนอามีนยาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับก็หลังจากนี้เราจะ
ดูอาหน่อยครับอิหม่ามดูอาหน่อยครับ ขอพรขอพร อามีนอามีน
อามีนอามีน
อามีนอามีน